สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมฟุกุนไอเกมเมอร์ Channel นะครับ ตอนนี้ก็จะมาเล่นเกมบอล part ที่สองกันนะครับ มาเล่นกันเลย มา คลิปนั้นก็ทำได้ไม่ได้เจ็ดลูกที่ตามที่บอกไว้นะครับ ก็เสียใจมากๆ
We're underway here. Let's hope for an exciting game of football today.
อื้อหือ
forty players on the pitch, so relax and enjoy.
ไม่
Messi.
กดผิดอีกแล้ว
Manager will be pleased with passing
เสือกกดซีอีก นะครับโอ้โห ผมรู้สึกเวลาผมจะส่งให้ใครผมก็ชอบกดตัว เอ ตลอดเลย
Into the danger area.
ไม่รู้ มันเป็นอะไร
Play. Aguero.
โอ้โหไม่เข้านะครับ ไม่ เป็นไรหรอก
Well, the sun is out here.
มีคนมีการผิดพลาดได้
Let's hope the game is as good as the weather. Good stuff. He reads the game so well.
ไม่ให้เด็ก
Cleanly. And he stayed onside.
โหโคตรกระตุกเลย
Aguero, superb finish.
เปิดเน็ตไว้ อะ
What a player.
นี่ เปิดเน็ตไว้เดี๋ยวปิด เรียบร้อย เขาจะไม่กระตุก
It really needed that.
ผมเปิด YouTube ไว้ด้วย
Good challenge.
นะครับ
Inside. Good.
หากระตุกมานิดนึง
Messi. This is Aguero.
เฮ้ย
Aguero shoots. Great save.
มาดูกันว่า
I think it was going in.
คลิปนี้จะทำได้เจ็ดลูกหรือเปล่า อ้าวโหทำออกไป เฮ้ย
No advantage there.
เฮีย นิสัยไม่ดีว่ะ
Great opportunity to score from this free kick. The striker was looking forward to that.
โอ้โห เสียดายเสียดาย ถ้ามันภาพมันเป็นอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะเออยังไงอ่ะเอ้ย
Ribery shoots. Good catch by the goalkeeper.
รับได้ นะครับ
And that's cleared up field there. Great patience here. Ribery. Superb challenge. Messi.
เฮ้ย อีกแล้ว
Well intercepted.
เดี๋ยวนะครับ ตัวปุ่มไหมปุ่มตีน
Sends it forward.
โอ้โหการไว้หมดใครจะยิงได้วะ
Great pace.
ยิงมาเนี่ยโอ้โหยิงเข้า
Oh, he scored. He made it look so easy.
ด้วย ครึ่งแรกสองลูกโอ้โหเป็นไงล่ะครับ ครึ่ง หลังจะทำให้ได้เลยเจ็ดลูกถ้าทำได้นะ
It's two nil. We're into time added on now.
ไม่รู้ว่าจะทำได้เจ็ดลูกหรือเปล่าโอ้โหแล้วหมดพอดีเลย
That's it for now. It's half time.
ตัวโคตรสูงอ่ะ อ๋อไหนไหนที่มา อืม
So we're ready to go again for another forty-five minutes.
แม่ What the freak ที่กดค้าง
Played wide. Plays the long ball then.
ไม่ ติดแม่งอีก เดี๋ยวนะครับ
Aguero, good challenge. Well intercepted. Neymar shoot. What a
เข้าแล้วสามประตูต่อศูนย์
It's three nil now. Nice work there.
ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับ
Good challenge. Player on the ball. Shoots. Got a good hands behind that.
โอ้โหเซฟ โอ้โห โกโกโกไม่ต้องออกมา
That clear the immediate danger.
เปิดค้างไว้เดี๋ยวก็โดนยิงได้หรอกเออ
Aguero's superb finish from a player brimming with.
เข้าไปแล้วสี่ประตู ต่อศูนย์นะครับ
It's now four nil.
โอเค ไม่ ทำอะไร
Superb challenge.
เฮ้ย เดี๋ยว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 เป็นอีกแล้ว
Great chance here. Plays it into the box.
มองมันเข้า
Neymar shoots.
เฮ้ย เฮ้ย อย่ารู้สิ
Oh, that's a rash challenge there.
โอ้ นะครับ อะไรผิดเฉย เลยผิดไงวะ
No cards yet from the referee.